โอเคไปแช่ตู้เย็นก่อนดีกว่า เปิดตู้เย็น อุ้ยไข่หล่นเลย ถ้าเกิดว่าข้างนอก นี่นะคะ รออีกหลายนาทีเลย บ๊ายบาย
ลิฟ
เดี๋ยว เพราะฉะนั้นอยากไปถ่ายรูปตรงนั้น
ถ่ายรูปที่ไหน
น้องค่ะ ถ้าเธอหนูอยากยืนมากกว่าค่ะ ไม่เหรอ
อ่ะนั่ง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 
ไม่หนูไม่เอา
อยากยืนมากกว่า
อือฮะ
ยืนตรงไหนลูก
มันมีเรือด้วย
พายเรือเหรอ ไหนไปดูดิ
ไหนวะ
ลงไปดูลงไปดู
ถ้าหนูไม่อยากลง
ก็ได้ดูเรือดิ
ก็เจ้ามันมีปลาด้วยนะ
มีเรือด้วยเห็นไหม โอลิฟดูมีเรือด้วย
เรือ
ไหนเรือตรงไหนชี้ดิลูกชี้ดิ
นู่น
ชี้ดิ
ไม่ยังไม่อยากซื้อเลยอยากขึ้นไป ไม่ได้ไปเลยป้ายคืออะไรวะ
ยืนกับป้ายดิลูกยืนกับป้าย
รัก
นี่มองกล้องหน่อย ถอดหน้ากากหน่อย
ไม่อะ
มองหน้ากากหน่อย มองกล้องด้วยมองกล้องด้วย
ไม่เลยอยากไปดู
อ่ะโยกเลยลูกโยกเลย โอลิฟโยกเลยลูก
ไม่อยาก
มองกล้องหน่อยลิฟ มองกล้องหน่อย ยิ้มหน่อยลูก ถอดหน้ากาก ยิ้มยิ้ม มองกล้องนะมองกล้องดีๆ มองกล้องนะมองกล้องนะลูก
อ๋อยัง มาตรงเกิดใช่ไหม
ยิ้มมองกล้องสิมองกล้อง โอลิฟมองกล้องหน่อยลูก หันมามองกล้องนะ ยิ้มด้วยยิ้มด้วยยิ้มด้วย ยิ้มด้วยโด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  มองกล้องนะจ๊ะลูก นี่ โอ้ยสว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 ย มองกล้องด้วย
หนึ่งสองสาม
เอามาดูดิว่ากินอะไรบ้างไหนเอามือไปดูดิ ช็อกโกแลตแล้วของป้าโจอะไรดูดิ
สตรอเบอรี่
โอเค
อยากให้เรานั้นคง
อยู่อย่างนี้
เก็บไว้หัวใจเราที่ ได้ไหม
โอ้โห
ฉันอยากจะย้ำอีกสักครั้งให้เธอฟังฉันอีกสักครั้งที่อยากจะย้ำอยากจะย้ำให้เธอนั้น
ฉันมั่นใจ
จึงต่อมา อีกนานสักเท่าไร ก็อยากให้เชื่อใจ ว่าฉันรออยู่และฉันจะรอต่อ
ไป
อย่างที่ได้เคยบอกไว้
อร่อยไหม
อะไร
ดูดูดู รสอะไรลูกรสอะไร
รสช็อกโกแลต
แล้วฝามันอยู่ไหนฝา
แต่มันติดมาตรงลูก
เอาฝามันมาให้ป้าโจดู
ไม่มันดำเกิน
ดำเกิน
ดำเข้าก็ตัวแหละ
มันตลกอย่างเงี้ยเหรอ มันดำเกินอร่อยไหมลูก
ไม่ได้
โอเค
ทำอะไรอ่ะ
แม่หนูจะทำน้ำแข็งแล้วแม่เอาไว้ทำไม
ใส่จานนี่นี่ลูกมันมีอยู่แล้วอยู่ในนั้นน่ะ
ไม่หนูจะเอา เออนี่ก็ใหญ่เกิน
ก็ใหญ่เกินก็ใหญ่เกิน
โอเค เดี๋ยวโดนไหมเนาะ มาแต่โดนไหม โอเคเอาก้อนเล็ก
คืนนี้เราออกเป็นเพลงโรแมนติกครับผม
ก็ใหญ่เกิน
เออเอาก้อนแค่นี้
ตอนนี้แก เล่นเบสให้พี่เดช อ๋อเหรอ ครับพี่บอย ก็โทรมาปรึกษาว่าจะเอาใครมาดู ผมก็เลือก
เออเยอะจัง
โอลิฟกำลังทำอะไรลูก
ถ้าใส่น้ำแข็งอยู่ ถ้าเจอใครใส่ไหม วางไปตรงไหนเลย
เยอะ
ใครจะ
เฮ้ยโอลิฟตลกอ่ะ
โอกาสหน้าเชิญได้ที่ร้านของเรา
เล่นเกมอะไรอยู่โอลิฟ
เล่นเกมเอ สควิดเกมแต่โดดลังทำให้มันเหมือนสควิดเกมอยู่ กิ๊บกิ๊บ กิ๊บ กิ๊บ โอเค มันตัวใหญ่พอยังเนี้ยเอาอีกหน่อยละกัน นี่หนึ่งที่โอ้
อร่อยมาก อร่อยมากจนไม่เหลืออะไรเลย แฮม แฮม
แม่หนอ
อร่อยไหม
ยาเลย
อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
อร่อยจนไม่เหลืออะไรเลยดู
อร่อยจน
ไม่เหลือเลย <laughs> นี่
กินแรงน้อยไม่เป็นไรหรอก
ตัวมันขาด
ดู
มันไม่สวยยังไม่สวย
เมียเสี่ยงโชคครับ
เอาตรงนี้
เลขอะไร
84
ถูกอยู่แล้ว นี่ ไหนดูได้มีเลขอะไรบ้าง นี่ ปึ้ง